วันนี้อากาศโล่งสบาย บ่ต้องย้านฝน เพราะว่า
โอ้โหโอ้โห
กดแน่นๆเด้อ นะ น้ำยางก็ออกน้อยๆ ไป
นึกว่าเห็ดละโงก
เห็นแล้วอะไรต้นนี้ทำไมไม่ออก
นึกว่าเห็ดละโงกเรียงขาวไปเลย
มาเร็วๆมันฝนจะตกนะ ไม่ได้ใส่หลายดอกพี่น้อง น้ำพูดเท่า เดี๋ยวเขาสิว่าเขาเห็ดสุกกระปุก รุ่นบ่เนี่ย ระดับนี้แล้วไม่มีรุ่น
ว้าวกลมบลู
อย่างเงี้ยนะ
ยุงก็หลาย โอ้ โอ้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  โอ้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 
โอ้ย อยู่เลยทีนี้ จะมีละ เขายานน้ำยางเขาเฮีย หยอดน้ำกรด เช้าวันใหม่ หลังจากที่ฝนตกมานาน เบิ่งแน่พี่น้อง ยุ่งหลายค่ะ
ยุงกัดคอตะกล่องเลยเด้อ
กับพ่อตี ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ พอแล้ว ยางก็แข็งเด้อยิกบ่เขา
โอ้โห เหมือนมันไม่เคยกินอะไรมาก่อนเลยยุง
นี่คือตัวนี้ ประวัติศาสตร์
ครับ
ว้า